ก็ขอโอกาส หลวงพ่อพระมหาคำพันธ์อัคโชติ เจ้าวาดวัดโคกสุขพร้อมคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูปด้วยความเคารพ ก็ขอเจริญพร ท่านเจ้าภาพ คุณแม่ปักพระนคร พร้อมลูกหลาน ญาติมิตรทั้งหลาย วันนี้ท่านเจ้าภาพ ก็ได้ทำบุญที่บ้านของตนเอง ก็ตรงกับวัน ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถือว่าเป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่บ้านเรือน แก่เราญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพด้วย วันนี้ท่านเจ้าภาพก็มีจิตศรัทธา ได้ทำบุญอุทิศไปถึงผู้วายชน หลายท่านด้วยกัน อย่างเช่นพ่อตาปีชาพระนคร เป็นต้น การที่ท่านเจ้าภาพได้ทำบุญนี้ แล้วยังมีจิตศรัทธา ความกตัญญูกตเวทีแผ่ส่วนบุญไปถึง ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า บุคคลใด ทำบุญด้วยตนเอง แล้วชวนคนอื่นทำด้วย ท่านว่าบุคคลนั้นย่อมมีโภคสมบัติ ร่ำรวยด้วยเงินด้วยทอง แล้วก็จะมีพวกพ้องบริวารมาก สองบุคคลใดทำบุญด้วยตนเองแต่ไม่ชวนคนอื่นทำ แต่ท่านว่าย่อมได้แต่ทรัพย์สมบัติร่ำรวยเงินทอง แต่ไม่มีพวกพ้องบริวาร นะข้อสาม บุคคลใดมีแต่ชวนคนอื่นทำแต่ตนเองไม่ทำ เรียกว่าประกาศเชิญชวนแต่คนอื่นทำ ท่านว่าย่อมได้มีบริวารพวกพ้องมาก แต่ว่าเป็นคนทุกข์คนยากเป็นคนจนไม่มีทรัพย์สมบัติ สุดท้ายสี่ท่านว่า บุคคลใดไม่ทำบุญด้วยตนเอง แล้วก็ไม่ชวนคนอื่นทำ เนี่ยท่านว่าย่อมเป็นคนทุกข์ยาก ไม่มีทรัพย์สมบัติ แล้วก็ไม่มีพวกพ้องบริวารไม่มีเพื่อนฝูง ญาติโยมลองสังเกตดูคนเราเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนก็มีพวกพ้องบริวารมาก มีความร่ำรวยเนี่ยก็เพราะว่าเขาเป็นคนทำบุญแล้วก็ชวนคนอื่นทำด้วยนี่แหละญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นในวันนี้ท่านเจ้าภาพก็ ถือว่าเป็นคนมีจิตศรัทธา ได้นิมนต์พระสงฆ์ มารับไทยทานที่บ้านของตนเอง เป็นจำนวนถึงสิบกว่ารูปเนี่ยก็ถือว่าเป็น บุญเป็นกุศล ที่เราจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะผ่านไป ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็จะเข้ามา ดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญ ที่ เป็นสิริมงคลหรือเป็นที่พึ่งพาอาศัย แก่เราด้วย คน อีสานคนบ้านเราเนี่ย เป็นคนชอบทำบุญเป็นคนชอบบุญ ดูแต่ว่าตั้งชื่อลูกเนี่ยก็เป็นชื่อบุญ อย่างเช่นนายบุญแถมบุญถม บุญส่งบุญเสริม บุญแต่ง หรือว่าบุญอะไรหลายๆอย่างญาติโยม นะแสดงว่าคนอีสานบ้านเราเนี่ยเป็นคนใจบุญ ชอบบุญ เมื่อมีลูกก็อยากให้ลูกเป็นคนใจบุญเป็นคนใจดี เป็นคนชอบทำบุญ ก็เลยพากันตั้งลูกหลานทั้งหลาย ชื่อว่าบุญบุญเนี่ยเป็นมากมากมาย ดังนั้นการทำบุญ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริม ให้ชีวิตของเรานี่ดีขึ้น ชีวิตของเรามันก็เหมือนกับ แบตเตอรี่ มันก็ต้องเพิ่มต้องเติม ให้มัน เตรียมที่จะต้องใช้ เพราะว่าบุญที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ ว่าบุญย่อมอำนวยประโยชน์ <coughs> ให้กับบุคคล ดังพุทธภาษิตที่อาตมาได้ยกเป็นหัวข้อ แห่งพระธรรมเทศนาเมื่อสักครู่นี้ว่า ปุญญานิประโลกัสสมิง ปฏิฐาโหนติปานินัง ซึ่งแปลว่า บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า คำว่าบุญทั้งหลายในที่นี้ก็คือบุญแจกข้าวบุญตักบาตรบุญไหว้พระสวดมนต์ บุญกฐินบุญผ้าป่า ที่เราเคยทำ บุญทั้งหลายทั้งปวงเป็นหลายอย่างหลายอันแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ที่เราสั่งสมมาเราทำมา ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า นี่อย่างแม่ยายปักเนี่ยได้ทำบุญอุทิศไปถึงบุคคลผู้อยู่โลกหน้า โลกอื่น มีพ่อตาปีชาพระนครเป็นต้น เนี่ยบุญทั้งหลายที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นที่พึ่ง ของสัตว์ทั้งหลายของคนทั้งหลายในโลกหน้าที่ตายไปแล้ว หรือแม้แต่เราก็เหมือนกัน ถ้าเรา ล้มหายตายจากเราก็จะได้บุญทั้งหลายทั้งปวงที่ว่ามานี่แหละ จะเป็นที่พึ่งแก่เรา ในภพหน้าชาติหน้าต่อไปยิ่งยิ่งขึ้น ดังนั้นเรื่องของการทำบุญ ญาติโยมก็อย่าได้ประมาท เพราะว่าบุญท่านว่าเป็นของดีของวิเศษ โจรก็ลักขโมยไม่ได้ ไฟก็ไม่ไหม้น้ำก็ไม่ท่วม หรือว่ามีใครจะมาลิบมาเอาก็ไม่ได้ ลมไม่พัดให้กระจัดกระจายนี่ท่านเรียกว่าเป็นบุญต่างจากทรัพย์สมบัติภายนอกอาจจะมีลมพัดอาจจะมีน้ำท่วม อาจจะมีไฟไหม้ อาจจะมีขโมยมาลัก มาเอา หรืออาจจะมีใครมาลิบมาอะไรเนี่ย แต่ว่าบุญ ไม่มีใครขโมยได้ ไฟไม่ไหม้น้ำไม่ท่วม ดังภาษิตที่ท่านว่า ปุญญังโจโลหิทูหลัง ซึ่งแปลว่าบุญทั้งหลาย โจร ย่อมขโมยไปไม่ได้ บุญเนี่ย ดังนั้นท่านเจ้าภาพได้ประกอบการบุญการกุศลขึ้นในวันนี้ที่เราอุทิศไปให้เนี่ยจะสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ล่วงลับไป อย่างแน่นอน เพราะท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อบุคคลระลึกนึกถึง ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยไม่ควรจะร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ เพราะการร้องไห้ไม่เป็นประโยชน์กับคนตาย ที่จะให้เป็นประโยชน์ก็คือการทำบุญนี่แหละ เมื่อทำแล้วก็อุทิศไปให้ กรวดน้ำแผ่เมตตาไปให้ท่านเหล่านั้นก็จะได้รับบุญกุศล พ้นจากความทุกข์ ไม่ว่าแต่เป็นคนนะ แม้เปรตอย่างเปรตแม่ของพระสารีบุตรเนี่ย ท่านว่าสมัยเมื่อก่อนท่านพระสารีบุตรกับพวกพระภิกษุเพื่อนกันไปอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ขณะนั้นมีนางเปรต ซึ่งมีร่างกายเหม็นผอมอยู่ ก็มาปรากฏตัวในในป่านั้นให้พระสารีบุตรเห็น ท่านก็เลยถาม ถามว่าเธอเป็นใคร คนสมัยก่อนไม่กลัวนะกลัวผีกลัวเปรต ถามนางเปรตนั้นก็ว่าข้าพเจ้าเป็นแม่ของท่าน เมื่อห้าชาติเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เธออยากได้อะไร ท่านก็ว่าอยากได้บุญเพราะตอนนี้เป็นเปรตเนี่ยมันทุกข์ยากลำบาก ว่าแล้วพระสารีบุตรก็รับปาก รับปากว่าจะทำบุญให้ พอตอนเช้า พระสารีบุตรก็เข้าไปทูลพระเจ้าพิมพิสาร ว่าให้ไปสร้างกุฏิสี่หลัง ถวาย พระเจ้าพิมพิสารก็ทำตาม พอสร้างเสร็จแล้ว ก็นิมนต์พระสงฆ์ไป รับกุฏิรับภัตตาหาร ท่านพระสารีบุตรก็กรวดน้ำแผ่เมตตาไปให้นางเปรตที่เป็นแม่ในอดีต นางเปรตนั้นก็ปรากฏว่าพ้นจากความทุกข์ ด้วยการถวายกุฏิของพระสารีบุตรนะญาติโยมทั้งหลายกลางคืนก็มานิมิตร่างกายอันขาวอันสว่างไสว ให้พระสารีบุตรเห็น ก็ถามกัน ว่าได้รับส่วนบุญพ้นจากทุกข์แล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ นี่แหละญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นการทำบุญเนี่ยมีประโยชน์ ถ้าเรามีศรัทธาสร้างกุฏิวิหาร สร้างอะไรเนี่ยก็จะเป็น บุญเป็นกุศล เขียนชื่อหรืออุทิศไปให้พ่อให้แม่ ก็ เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นอาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ที่มารับไทยทานของท่านเจ้าภาพในวันนี้ ก็ขออนุโมทนา กับคุณแม่ปักพระนคร พร้อมด้วยลูกหลานญาติมิตร ที่ได้บำเพ็ญกุศลในวันนี้ เพื่ออุทิศกุศลไปถึงพ่อตาปีชาพระนคร ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นต้นขอบุญกุศลที่ท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญนี้จงสำเร็จแด่ดวงวิญญาณ ของท่านทั้งหลาย ที่ได้อ่านนามมาถ้าท่านเหล่านี้ตกทุกข์อยู่ในภพภูมิใด ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และผลทานการกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนตอบสนอง ท่านเจ้าภาพญาติมิตร ทั้งหลาย ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้